แบบนี้เงียบแน่นะเพื่อนนะ 1,800กู โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่นะเพื่อนได้อยู่นะเพื่อน มาได้ไม้นี้เข้าไป 3,300ก็มาดิครับก็มาดิครับดีได้ไม้เมื่อกี้ไม่งั้นแย่เลยครับผมแย่เลยครับ โอเค โอเค โอเคมาอีก 3,500 นะเพื่อนมาอีก 3,500 นะเราซื้อไปสองเราซื้อ
คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่เอทนะเพื่อน Fortune 8นะครับมา เพลง โอเค มา เล่นง่ายเกมนี้เพื่อน มาครับ ป้าข้างบ้านยังเล่นได้เลยเกมนี้ มาดิครับ มาดิครับ น้อยไปไหมเนี่ยเบ็ด เด็กเกิน เซฟก่อนนะลองก่อนลองก่อนนะ มาครับมาครับโอ้โหหายไปช่องนะเพื่อนงานเต็มกราฟเลยนะ โอ้โห ผิดที่ผิดทางไปหมดนะเพื่อนนะ ผิดที่ผิดทางไปหมดนะ ค่อยๆปั่นไปก่อนนะเพื่อนนะดูก่อนนะ ผมว่าลูกมาดีนะเพื่อนนะ ลูกมาดีนะเพื่อน ภาษาอังกฤษเยอะดีนะเพื่อน วายมาด้วย แล้วก็ไม่มีอะไร มาทำไม เอาสวยเด้ นิ่งเลย นิ่งเลย ยังไงลูก ยังไงลูก ป่าอัตโนมัติก่อนไหมป่าอัตโนมัติก่อนไหม เอา ไหลไม่ได้โอเคยาวไปอย่างนี้ยาวไปเพื่อน โอ้โหเรา30 กว่าบาทนะเพื่อนนะ เบ็ด15 บาทนะเพื่อนนะ เริ่มไหลนะเริ่มไหลนะ เริ่มไหลนะเพื่อน เดี๋ยวเราไปซื้อ ไม้30ฝ่า เดี๋ยวเราซื้อฟรีปินไม้30ฝ่าเพื่อน สวยอยู่นะผมว่าสวยอยู่นะกำลังมานะกำลังมานะ เพราะเป็นไม้30นิ่งนะ อย่านิ่งเดี๋ยว อย่านิ่งเดี๋ยวเพื่อก อย่านิ่งเดี๋ยวครับพวกมา ไหลลงมาเพื่อนไหลลงมา ไหลลงมาครับ ไหลมาอีก แจ็คนี่ขาดตัวหนึ่งตลอดเลยนะ มาลองบวกกันเลยเพื่อนลองบวกกันเลยมา โอเค ก็มาดิครับ12ก็เป็นนะเพื่อนมาแล้วจังหวะแรกไหลมาแล้วนะเพื่อนคูณ4ไปแล้วแล้วจังหวะนี้ไหลต่อไปที่คูณ6นะเพื่อน นิ่งนะนิ่งนะอย่านิ่งหรอกโอ้โห ได้ฟรีสปินตัวนี้ด้วยนะ โอ้โห ขยับลงมานี่ว่าผมลืมนะมันต้องขยับลงมานะ โอ้โหแล้วนิ่งเลยเหลืออีก5เบ็ดนะเพื่อนนะอีก5ไม้นะ4แล้ว โอ้โหฟรีไปหลายไม้จัดเพื่อน ฟรีไปหลายไม้เลย โอ้โหแล้ว2ไม้สุดท้ายอย่างนี้แย่นะอย่างนี้แย่นะ อย่างนี้แย่นะ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อเพื่อน 1,800ได้กันมา270เหลือเชื่อดูลู่ดิดูลู่ดิไม่ลงอย่างนี้วะ โธ่ อะไรครับเนี่ย แล้วก็ไม่ไหลด้วย ปวดหัวเลย ปวดหัวเลยนะ นี่ปวดหัวเลยครับ รู้ รอโต้ก่อนแล้วล่ะรอโต้เลยล่ะเพื่อน เดี๋ยวจะขอซื้ออีกทีนะเดี๋ยวลองซื้ออีกทีนะเพื่อนนะ มันไม่ไหลผมเซ็งตรงมันไม่ไหลเนี่ยเพื่อน ติดขัดไปหมดนะมา ขออีกทีกันขอวัดอีกทีกันเพื่อนมา มา ไปครับ ไปครับ ไปครับไง อย่านิ่งอย่านิ่งลูก สวยอย่านิ่งลูก คูณ10เอง มาเต็มแผงเด้ มาเต็มแผงเด้ก็มาเต็มแผงเด้เพื่อน มาแล้วครับพันมาแล้วครับเพื่อน พันมาแล้วนะเพื่อนนะ มาดิมาดิมาดิ มาดิครับไหล6ไหลมาครับไหลมาครับ สวยเพื่อน ไหลยาวไป ไหลยาวไปดิครับ 2,600 แล้วเพื่อนเห็นป่ะเห็นป่ะ 2,600 แล้วเพื่อน ก็มาดิครับ 1,500 นะไม้นี้ 1,500 นะเพื่อนเหลือ 5 เบ็ดนะเพื่อนนะ เอาใหม่นะใจเย็นนะใจเย็นนะไหลมานะไหลมา มันต้องอย่างนั้นดิลูก แล้วใบทองไม่มีเลยนะ เหลือสามหมุนนะเพื่อน มา แล้วอะไรจะมาวะนะ โอ้โห 3,100ครับเพื่อนๆ 3,100ครับเพื่อนล่าต่อครับเพื่อน เริ่มมาครับ เริ่มมาครับเพื่อนล่าต่อครับ ผมว่ามาแล้วนะผมว่ามานะ ซื้อต่อเลยนะ ซื้อต่อเลยนะผมว่ามันเริ่มไหลนะเพื่อนนะ มาครับ โอ้โห ไม้แรกก็เอาเข้าแล้ว ไม้สองก็ยัง ไม้สามว่าไง ดูแล้วเงียบครับดูแล้วเงียบครับแบบนี้เงียบแน่ แบบนี้เงียบแน่นะเพื่อนๆนะ โอ้โหใน5ไม้สุดท้าย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยแหละ แบบนี้เงียบแน่นะเพื่อนนะ 1,800กู โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่นะเพื่อนได้อยู่นะเพื่อน มาได้ไม้นี้เข้าไป 3,300ก็มาดิครับก็มาดิครับดีได้ไม้เมื่อกี้งั้นแย่เลยครับผมแย่เลยครับ โอเค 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 มาอีก3,500นะเพื่อน มาอีก3,500นะ เราซื้อไป1,800นะเพื่อน ประมาณนี้นะเพื่อน แล้วแต่จังหวะใครจังหวะมันนะเพื่อนฝากไว้ด้วยนะเพื่อน GG789 นะเข้าไปรับอังเปากันได้นะแจกเทศกาลตรุษจีนนะเพื่อนนะ มา ลองเล่นกันดูนะเพื่อน กำไรมาแล้วนะกำไรมาแล้วนะผมน่าจะพอแค่นี้นะแล้วผมน่าจะพอแค่นี้นะ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนนะ เข้าไปลองเล่นกันดูนะป้าข้างบ้านยังเล่นได้เลยเกมเนี้ยเข้าไปเล่นกันได้ ไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อน